ในส่วนของเครื่องคิดเลขนะครับ ในส่วนของ iPhone กับ MacBook นะครับ ก็มีความเหมือนและก็ความแตกต่างกัน ในส่วนของเครื่องคิดเลขนะครับของ iPhone นะครับ ก็มีฟังก์ชันใหม่ๆสำหรับ iOS สิบแปด นะครับ ในส่วนของพื้นฐานเชิงวิทยาศาสตร์โน้ตคณิตศาสตร์และก็การแปลงค่า ในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยนต่างๆนะครับ ตัวของ MacBook นะครับก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ตัวรูปแบบก็แสดงแตกต่างออกไป แล้วก็จุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือในส่วนของฟังก์ชัน ในส่วนของโหมดโปรแกรมเมอร์นะครับ ของ MacBook ก็จะมีโหมดนี้มาให้นะครับ เพราะว่าเป็นลักษณะหน้าจอใหญ่แล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆครบกันที่จะแสดงผลนะครับ ดังนั้นหลายคนก็อาจจะใช้แตกต่างกันไปนะครับ หลายคนอยากจะ mirroring ในส่วนของเครื่องคิดเลขจาก iPhone เข้ามาหน้าจอ Mac ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ หากต้องการบางฟังก์ชันของ iPhone นะครับ แล้วก็ macOS เองก็มีฟังก์ชันพื้นฐานทั่วไปอยู่แล้วนะครับ แล้วก็หากต้องการใช้ในส่วนของโปรแกรมนะครับ ก็มีให้เลือกนะครับ ในส่วนของประวัติหรือว่าย้อนหลังการคิดเลขหรือว่าคำนวณต่างๆครับ ก็มีทั้ง iPhone แล้วก็ MacBook macOS นะครับ ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ บางครั้งหลายคนต้องการเครื่องคิดเลขมากกว่าหนึ่งนะครับ ในการคำนวณค่าต่างๆแล้วก็ดูค่าต่างๆนะครับพร้อมกันนะครับ ย้ำนะครับว่าสำหรับคนที่ใช้ macOS ที่รองรับตัว Stage Manager นะครับ ก็ปิดก่อนเพื่อจะแสดงผลทั้งเครื่องคิดเลขจาก iPhone Mirroring กับ MacBook นะครับ พร้อมกันนะครับ ต้องปิดตัว Stage Manager ก่อนนะครับ ไม่เช่นนั้นระบบก็จะสลับแอปในส่วนของการใช้งานสลับไปมานะครับ หากต้องการแสดงผล สอง ตัวเวลาเครื่องคิดเลขเราอยากได้เครื่องคิดเลข สอง เครื่องนะครับ บางคนใช้บางงานต้องใช้เครื่องคิดเลข สอง เครื่องเพื่อจะเร็วนะครับ บางครั้งอาจจะจำตัวเลขไม่ค่อยได้นะครับ หลายหลักนะครับ ดังนั้นการใช้ iPhone ทั้งสองก็แบบเครื่องเลขทั้งสองตัวบนหน้าจอนะครับ ก็จะสะดวกในการคำนวณนะครับ ถือว่าเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการที่เรามีตัว iPhone Mirroring ใน iOS สิบแปด นะครับนี่ครับตัวนี้เป็นประวัติการคำนวณต่างๆย้อนหลังนะครับ ก็สามารถที่จะล้างแก้ไขได้นะครับ